ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ จะเรียกว่ารถอะไรดีครับ คันนี้เป็นรถ จีนนะครับ ซึ่งเครื่อง standard ของมันเนี่ย อยู่ที่ 250 cc ตอนแรกๆผมก็ต้องคิดดูก่อนว่าเอ้ย เครื่องตั้ง 250 ทำไมมันไม่วิ่ง นี่แหละ พอยกเครื่องออกไปปุ๊บ รู้เลยครับ body หนักมากครับ แล้วมาดูแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นเหล็กครับ ชุด subframe โครงก็เป็นเหล็ก swing arm ก็เป็นเหล็กครับ ซึ่งหนักมากครับพักทงพักเท้า กระดงกระเดื่องทุกอย่างครับ เป็นเหล็กหมดนะครับ น้ำหนักมันลึงเยอะครับ ขนาดเครื่อง 250 ที่ติดกับรถมาเนี่ยอืดเลยครับ ก่อนจะไปทำการรีวิวว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ กดกระดิ่งได้เลยโอเค เพื่อไม่ให้เกินการเสียเวลาลุยเลยครับ คันนี้เดิมทีก็อย่างที่กล่าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราได้ทำการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ เป็นเครื่อง KLX 140เอ้ยไม่ใช่คันนี้เป็น KLX 125 เข้าไป แล้วก็ทำการ modify เครื่องยนต์ใหม่ ให้อยู่ในพิกัด 209 cc นะครับ 209 cc บรรจุเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์เป็นคาบู N SR Pro Arm เนี่ยตามสูตรยอดฮิตครับ นี่ครับเครื่อง 209 cc นี่ครับเพิ่มอัดกำลังขึ้นมาเป็น 200 กว่าก็ทำการเปลี่ยนไดแล้วก็ทำชุดสตาร์ทใหม่ เพื่อให้ดึง เครื่องขนาด 209 ติดได้อย่างสบาย สเตอร์นี่สเตอร์หน้า ตัวนี้จะเป็น 125 ซึ่งข้อดีของมันก็จะเป็นน็อตยึด ไม่ต้องกลัวหลุดครับ ตอนนี้เราใช้สเตอร์เป็น 520 นี่ครับ เพื่อ ให้ตำแหน่งโซ่อยู่ตำแหน่งเดิม ทำการวางเครื่อง ทำหูยึดใหม่ การวางเครื่องนั้นเราก็ต้องหาจุดศูนย์ถ่วง แล้วก็ดูตำแหน่งเครื่องเดิม ถ้าสังเกตอะ เครื่องอะ จะตั้งฉาก กับพื้น เหมือนรถ standard นี่ครับการวางตำแหน่ง คาร์บูเรเตอร์ ตัดต่อคอเพื่อหาองศาคาบู ให้ตรงแล้วก็เข้าตำแหน่งเดิม ก็ตัดต่อท่อคอลีดใหม่ เครื่อง ส่วนฝาสูบเราก็ทำการเชื่อมแล้วก็ทำใส่ หัวเทียนเกลียวยาว เพื่อป้องกันเกลียว ลงเกลียวรูดได้เลยครับผม การวางเครื่องเรียบร้อยนะครับ นี่ครับตำแหน่งออกมารถก็ โอ้ทรงดีครับสวยครับ ขี่สนุกครับ ตอนนี้209นี่ก็น่าจะโอเคแล้วครับ ซีซีน่าจะพอดีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูครับ ว่าเครื่องขนาดนี้ อยู่ใน body นี้ การสตาร์ทจะเป็นยังไง กดเปิดปึ้งนี่เขาก็จะต่อไฟ LED ไว้เพื่อให้รู้ว่า ปิดหรือว่าเปิดนี่ครับนี่เปิดเห็นไหม กดสตาร์ท ติดง่ายๆครับ ไดเราใช้ได นี่ครับ PK ครับ PK ครับ79ครับ ท่อสูตร PKD ครับ เดี๋ยวเรา ตำแหน่งสายโช้คต่อไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ เหยียบคันเร่งดูครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ เดี๋ยวเราไป test กันดูครับ รถจะเป็นยังไง ทดสอบครับทดสอบ โอเคครับประมาณนี้ โอ้โหจัดจ้านเอาเรื่องเลยนะครับ <laughs> เทสเบาๆข้างๆอู่ครับ อันตรายครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับ ส่วนคันนี้ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ รถไม่มีเครื่องนะ ตอนนี้เอาคันนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเราดับแล้วติดเครื่องใหม่นะครับ ดับแล้วครับ เปิดสวิตช์ กด ง่ายๆครับ ไม่ต้องบิดคันเร่งครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ